เพื่อนๆเคยเห็นกันไหมครับเจ้าเบาะรองนั่งเพื่อสุขภาพแบบนี้ครับคือเจ้าเบาะนี้นะครับเขาว่ากันว่าเป็นเบาะที่นุ่มมากๆครับนุ่มขนาดที่ถ้าเกิดเราเอาไข่วางไว้แล้วเราไปนั่งทับมันไข่ยังไม่แตกเลยครับเฮ้ย มันนุ่มได้ขนาดนั้นเลยเหรอครับอ่าแน่นอนครับเรื่องนี้ต้องพิสูจน์ ฮ่าฮ่า Infinity สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับอ่าไม่ใช่เสื้อนะครับมันเป็นเบาะรองนั่งนะครับนี่อ่ะตอนนี้ซื้อมานะครับหน้ากล่องมันจะเป็นประมาณนี้นี่เขาโชว์หลาหน้ากล่องนะครับเห็นไหมว่าอ่า เบาะของฉันนะครับนี่ เอาไข่วางก็นั่งทับไข่ไม่แตกครับมันนุ่มมากๆครับโว้ ดูสิแล้วแบบใช้ที่บ้านก็ได้ใช้ขับรถก็ได้ใช้แบบได้หลายกรณีเลยนะครับเจ้านี่นะครับเขาเคลมว่ามันคือเบาะเพื่อสุขภาพครับเหมาะสำหรับคนที่นั่งนานๆครับจริงๆตัวนี้ผมก็เห็นมานานแล้วแหละทั้งทาง TikTok ทาง YouTube ทาง Facebook ทุกทางนะครับแต่ก็ยังไม่เคยมีโอกาสได้ลองเลยครับซึ่งแน่นอนครับที่เขาโฆษณาหนักๆนะครับก็คือเราเอาไข่วางก็นั่งทับไม่แตกนี่แหละครับและในวันนี้ครับผมก็ได้โอกาสได้มันมาครอบครองนะครับวันนี้เดี๋ยวอันดับแรกนะเราไปพิสูจน์เรื่องไข่กันก่อนดีกว่าผมอยากรู้เหลือเกินว่ามันทำได้จริงๆหรือเปล่านะครับทำได้จริงไม่ได้จริงก็มารู้ค่อยว่ากันแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำความเข้าใจดีกว่าครับว่าเขาใช้หลักการอะไรทำไมมันถึงสามารถรับน้ำหนักของเรากับไข่ได้หรือถ้าทำไม่ได้แปลว่าอ่าหลอกนะเป็นโฆษณาชวนเชื่อและอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปทดลองกันก่อนเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเอาความรู้ทางวิทยาศาสตร์กันละกันว่าเจ้าเนี่ยมันทำงานยังไงทำไมมันถึงทำแบบนั้นได้นะครับถ้าทำสำเร็จนะทำไม่ได้นะน่าดูเดี๋ยวจะไปเผาทิ้งเลยเนี่ย <laughs> อ่ะไปถ้างั้นเอาไข่มาลองนั่งดูดีกว่าครับ ไข่ไก่อ่ะนับตั้งแต่วินาทีนี้ไปนะครับจะไม่มีการตัดต่อเดี๋ยวหาว่าแบบแอบเปลี่ยนไข่เอาไข่ปลอมอะไรอย่างนี้ไม่มีเดี๋ยวพอทำเสร็จผมตอกไข่ให้ดูด้วยว่ามันคือไข่จริงๆนะครับมาผมจะลองกับเก้าอี้ตัวโปรดของผมเลยยอมเสียสละเลยนี่อ่าถ้าเผื่อไข่มันแตกก็ยอมเสียไปเลยเออบังไว้ก่อนเดี๋ยวเห็น
เอ้ยเอาผ้าออกเลย
เฮ้ยเรายังไม่รู้นี่คือการพิสูจน์ทดลองเผื่อบางทีมันมันแตกอ่าเราจะเราเพื่อความปลอดภัยอ่า เราดูโฆษณาเราเชื่อไม่ได้เราต้องลองด้วยตัวเอง ถ้ายังไม่ดูช่องห้า Infinity ยังเชื่อไม่ได้เข้าใจไหม
อืม
เราต้องพิสูจน์ให้ดูก่อน
ถึงถึงดูแล้วก็ไม่เชื่อ
เฮ้ยต้องเชื่อดิอ่านี่นะครับ นี่นี่นี่อ่านี่คือไข่จริงๆเลยเดี๋ยวค่อยต่อให้ดูตอนท้ายทีเดียวเลยนะครับว่าไข่จริงๆไม่ใช่ไข่ปลอมนะครับมาดูกันนะครับจริงเหรอหรือว่ามันจะไม่แตกเหรอ
ไม่รู้ไง
น่ากลัวจังเดี๋ยวเราลองดูนะ เฮ้ย หุย หุยน่าจะได้อยู่นะ อ่ะมา
แล้วกับน้ำหนักตัวเองอะนะ
อืม น้ำหนักเขา
เอาหันข้างหันข้างเอาเก้าอี้หันข้างมา
แปดสิบเก้า
อืมหันข้างมาเออนั่นแหละอ่ะ
อืม บังบังมาบังมาอ่ะ
ไม่บังไม่บังอืม
นี่นะ ดูนะกับน้ำหนักแปดสิบเก้ากิโลของผม เฮ้ยมันจะเปียกตูดไหมเนี่ยอ่ะพร้อมนะไปหนึ่ง
อืมเอ้ยไข่ล่นไข่ร่วง
เฮ้ยอะไรอะไรอู้ตกใจโอ้โอ้อ่ะโอเค
มันเอ็นไปหลังไง
อ่านี่ โอเคพร้อมนะ
เออ อืม
หนึ่งสองสาม
ตูดลงหรือเปล่า
เฮ้ย
ไหน
ไม่แตกเดี๋ยวนี่นี่ดูดูที่ขาดูที่ขา
หมุนหมุน อ่ะ
นี่
อืม
นี่
อ่ะ
อ่ะดูใกล้ๆดูใกล้ๆอ่ะมาดูใกล้มาดูใกล้อ่ะดูนะ นี่
นั่งหว่างกลางหรือเปล่า
ไม่แตก เฮ้ย
นั่งหว่างกลางหรือเปล่า
อ่ะเอามาอีกทีเอามาอีกทีอ่ะจะต้องทำไงให้เห็นนี่อ่ะ
อ่ะ อ่ะ เออ
นี่นะนี่นะตรงนี้นะ
เอออ่ะ
ตรงนี้นะไม่ใช่หว่างกลางนะนี่นะ
อ่ะ
นี่นะ
อ่ะ
นี่นะอ่ะชัดนะ
เอออ่ะ อ่ะ
ชัดนะอึ๊บ อ่ะดูดูใกล้ๆอ่ะเวลาลุกจะได้เห็นว่านั่งทับลงไปจริงๆอ่ะ
อ่ะไหน ไหนเห็นแต่ตูด
เนี่ย
เฮ้ย
เห็นไหม เฮ้ยไม่แตกจริงอ่ะ
เออ
เฮ้ย อ่ะเดี๋ยวเผื่อเห็นภาพไม่ชัดเอานี่เอามือกดเลยอ่ะดูนะดูนะหนึ่งสองสามโอ้ คือมันยุบลงไปเลยดูดิ
อืม
เห็นไหมเห็นไหม ดูดิ
เออ
เฮ้ย เฮ้ยไม่แตกจริงครับเฮ้ย อ้าวโอ้โห ไม่น่าเชื่อ ทำไม่จริงอ่ะอ๋อ
เอานั่งพื้นเบาะมันนุ่ม
โอ้ยยังไม่เชื่ออีกยังไม่เชื่ออีกอ้าวมา
เออ อ่ะ
อ่าแค่อย่างนี้ก็มั่นใจแล้วผมอ่ะ
วางพื้น อ่ะ อ่ะ
เอ๊ะนั่งพื้นเลย
ถอยไปอีกถอยอีกถอยหลังไป เอออ่ะ
อ่านี่นะ
โอเค
มา
อ่ะนั่ง อ่ะ
โผล่ อ่ะดูนะ
อ่ะ
เออหันข้างดีกว่าหันข้างจะเห็นชัดอ่ะเดี๋ยวอ่ะโอเคหนึ่งสองสาม
เออ อ่ะ
ฮึบ อ๋อเห็นไหม เฮ้ยนั่งได้เลยอ่ะ เฮ้ยมัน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 ถึงไม่แตกอ่ะ
อ่ะเอาตูดขึ้นมา
เนี่ย
อืม
เฮ้ย ไม่แตกอ่ะ เอาเอาเอากล้องกล้องเล็งไข่ไว้นะเดี๋ยวหาว่าแอบเปลี่ยนไก่นะเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะดูเดี๋ยวหาว่าเป็นไข่ปลอมดูนะครับดูนะครับ เห็นไหม
อื ม
ไข่จริงๆเนี่ยแหละครับ เฮ้ย โอ้ my god อ่ะถึงตรงนี้เพื่อนๆหลายคนคงจะเกิดคำถามขึ้นในหัวใจว่าแล้วยังไงครับนั่งทับไข่ไม่แตกแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการนั่งของเราเกี่ยวกับสุขภาพของเราใช่ไหมครับอ่ะผมอธิบายให้ฟังเป็นภาษาที่เราเข้าใจง่ายๆแบบนี้แล้วกันนะครับเจ้าเนี่ยมันช่วยกระจายน้ำหนักครับทำให้มันโดนตรงส่วนที่ลงน้ำหนักของเรามากขึ้นครับมากขึ้นยังไงอ่ะผมเปรียบเทียบกับมือเราแล้วกันนะครับสมมติว่าปกติเวลาเรานั่งกับพื้นเปล่าๆแข็งๆเลยนะครับก้นของทุกคนมันมีรูปร่างที่ไม่เหมือนกันบางคนก็แบบอาจจะโค้งเยอะโค้งน้อยอะไรไม่รู้นะครับสมมตินะครับว่าก้นของเราโค้งแบบนี้เวลาเรานั่งลงไปที่โต๊ะนะครับปุ๊บนั่นแปลว่าจะมีแค่ส่วนนี้กับส่วนนี้ที่รับน้ำหนักครับส่วนนี้ไม่รับน้ำหนักเพราะว่ามันโค้งอยู่อะไรประมาณนั้นนะครับมันก็ทำให้มันไปกดทับส่วนนี้แรงมากครับซึ่งสิ่งที่น่าสนใจตรงนี้ก็คือการนั่งนานๆนะครับน้ำหนักจะไปลงที่กระดูกสันหลังของเรานะครับนั่นหมายความว่ากระดูกสันหลังของเราต้องรับน้ำหนักณตรงนี้ไปแทนก้นนะครับในเวลานั่งนานๆนะนะเขาบอกว่ามากสุดนี่ถึง สองจุดเจ็ด เท่าของน้ำหนักตัวเลยนะที่กระดูกสันหลังของเราต้องรับน้ำหนักนะครับอ่ะย้อนกลับมาครับตรงนี้อ่ะตรงนี้กับตรงนี้รับน้ำหนักมากครับมันก็ขึ้นไปกดแบบที่เดียวไปเลยก็กลายเป็นว่าสองจุดเนี่ยต้องรับน้ำหนักตัวเราเยอะมากๆใช่ไหมครับแต่เจ้านี่ครับ ปึ๊บถ้าเรานั่งบนนี้นะครับเมื่อกี้ที่ผมบอกครับมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บลงไปใช่ไหมเมื่อสองอันนี้มันกดหนักลงมากครับปึ๊บตัวนี้ก็จะมาชนกับตรงนี้แทนด้วยทำให้ทุกส่วนของก้นเราเนี่ยสัมผัสกับเจ้าตัวนี้หมดแล้วมันก็กระจายกันรับน้ำหนักไปหมดเลยนึกออกไหมครับอ่าเข้าใจไหมสมมุติเป็นตัวเลขแล้วกันสมมุติตัวเลขเป็นสิบนะถ้าเราลงแบบนี้ปุ๊บตรงนี้รับห้าตรงนี้รับห้าถูกป่ะอ่าแต่ถ้าเราวางบนนี้ครับเราทำมือ แต่ถ้าเกิดเรานั่งบนนี้ครับเราตูดก้นแต่ถ้าเกิดเรานั่งบนนี้ครับก้นเหมือนเดิมนะลงไปอย่างนี้ปั๊บทุกส่วนรับเท่ากันหนึ่ง หนึ่ง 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 หนึ่งเห็นไหมนี่แหละคือหลักการทำงานของมันครับกับไข่ก็เช่นกันครับกับไข่ทำไมไข่ถึงแตกได้ที่ไข่แตกเพราะว่ามีแรงกระทำที่มากพอณจุดจุดหนึ่งที่จะทำลายเปลือกได้พูดง่ายๆที่พูดภาษาชาวบ้านนะไม่เอาภาษาวิทยาศาสตร์เดี๋ยวงงนะครับก็คือการเราตอกไข่นั่นเองเรากระแทกลงไปที่จุดหนึ่งโป๊ะไข่ก็ร้าวแล้วก็เปิดแตกได้นะครับเจ้าตัวนี้พอเราวางแบบนี้ครับปึ๊บแล้วกดลงไปครับแทนที่ตูดของเราจะกดลงที่ไข่อันเดียวครับน้ำหนักข้างล่างมันกระจายออกรอบๆครับไข่โดนทั่วรอบๆเลยนะครับรอบๆอย่างนี้แล้วมันก็บุ๋มลงไปด้วยสองทางช่วยกันอ่ามันปุ๊บลงไปทีนี้น้ำหนักมันก็เหมือนกระจายทั่วอ่าจากตูดเราแทนที่แบบจะลงไข่อย่างเดียวอ่าพอมาเจอโฟมเนี่ยก็ช่วยกระจายไปอีกกลายเป็นว่าแรงที่กดไข่หายไปเลยนะครับนี่แหละคือมันเป็นเหมือนเทคนิคการขายของเขานะครับเอาเรื่องของไข่เข้ามาให้คนเข้าใจง่ายๆในครั้งเดียวเลยว่าอ๋อขณะนั่งทับไข่ยังไม่แตกนะครับแล้วเราก็คงนั่งสบายสิอะไรประมาณนี้นะครับนี่ผมพูดเป็นภาษาที่แบบไม่ได้ใช้ศัพท์ทางวิทยาศาสตร์นะไม่งั้นเดี๋ยวจะงงไม่งั้นเดี๋ยวจะงงครับไม่ใช่เพื่อนงงนะผมเนี่ยงงอ่านแล้วงงครับเลยพูดเป็นภาษาชาวบ้านให้เข้าใจง่ายๆพอนะครับ <laughs> อ่านี่แหละครับซึ่งบางคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้แล้วมันมันมันนั่งไม่สบายครับเพราะมันเป็นรังผึ้งแบบนี้ครับนี่เห็นไหมมันเป็นตัวรังผึ้งเงี้ยเวลานั่งกดลงไปมันจะแบบ เห็นไหมมันจะแบบยุบไปอะไรอย่างนี้นะครับไม่ต้องห่วงครับตอนที่ซื้อมานี่เขามีเป็นผ้ามาให้ด้วยครับซึ่งผ้าตัวนี้มันก็จะค่อนข้างบางนิดนึงนี่เห็นไหม ค่อนข้างบางหน่อยนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยมันเน้นเรื่องการระบายอากาศครับเพราะว่ามันต้องนั่งอยู่ใต้ก้นของเราถ้ามันระบายอากาศไม่ดีมันจะร้อนที่ก้นนะครับเขาเน้นเรื่องความระบายอากาศถ้าคนนั่งแบบนี้ไม่ถนัดเขาก็มีปลอกมาให้ครับด้านล่างมีกันลื่นด้วยนะไม่ต้องกลัวนะครับแล้วก็สามารถใส่ปลอกแล้วนั่งวางบนเบาะได้นะครับก็ใช้ได้ทุกที่เลยนะครับนั่งทำงานหน้าคอมพิวเตอร์อาจจะใช้กับผมเนี่ยอันนี้ก็ได้หรือว่านั่งบนรถหรืออะไรก็ได้นะครับแล้วแต่นะได้หมดเลยนะครับซึ่งก็ไม่ได้บอกว่าทุกคนจำเป็นต้องใช้นะอย่างเช่นของผมเนี่ยอ่ะกับเก้าอี้ตัวเนี้ยอันดาซีดอย่างเงี้ยเขาส่งมาให้ใช้คือมันก็เป็นคุณภาพแบบระดับสูงอยู่แล้วตัวเบาะตรงนี้มันก็เป็นเหมือนจะเป็น memory foam อยู่แล้วก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้นะครับใครที่แบบพอมีเก้าอี้ตัวดีๆอยู่ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครที่เป็นเก้าอี้แข็งๆอาจจะนั่งเป็นเก้าอี้แบบตรงๆธรรมดาเลยนั่งทำงานคอมอย่างเงี้ยผมแนะนำว่าควรใช้ตัวนี้นะครับเอาง่ายนะมันเหมาะสำหรับคนที่ต้องนั่งเป็นเวลานานๆไม่ว่าจะเป็นการทำงานหน้าคอมพิวเตอร์หรือการขับรถก็ตามนะครับเหมาะอย่างยิ่งเลยครับตัวนี้อ่านี่เลยครับก็คือเบาะรังผึ้งเรียกว่าอะไรเบาะนั่งทับไข่ไม่แตกอ่ะเดี๋ยวนี้มันมีหลายยี่ห้อนะครับเมื่อก่อนอาจจะมีแค่ยี่ห้อเดียวสมัยนี้ทุกคนทำออกมาหมดเลยครับดูเทคโนโลยีแล้วมาทำตามหมดเลยนะครับมันคือเจลซิลิโคนนะครับชื่อมีเยอะแยะมากแล้วแต่ยี่ห้อจะตั้งเลยบางยี่ห้อก็ตั้งชื่อเลย Egg Sitter เลยนะเบาะสำหรับนั่งกับไข่เลย <laughs> เออก็ตลกดีนะครับ ซึ่งทุกวันนี้ราคาถูกแล้วมีตั้งแต่แบบร้อยกว่าบาทยัน สองสามพันเลยก็มีนะครับ ก็ไปลองเลือกดูตามกำลังทรัพย์ของเราแล้วกัน ถ้าใครต้องการนะครับ เหมือนอย่างตัวเนี้ยถูกมากนะครับร้อยกว่าบาทเท่านั้น ผมคิดว่าเอ้ยลองดูเอาแบบตัวถูกๆมาลองดูใช้ได้ไหมขนาดตัวแค่เนี้ยนั่งทับไข่ก็ยังไม่แตกเลยเห็นไหมครับถ้าได้แบบตัวละสองสามพันนะก็ไม่ต้องสืบเลยครับก็สบาย มันจะมี option เสริมเพิ่มเติมแบบอาจจะมีขอบมีอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็แล้วแต่นั้นก็เพื่อนๆไปเลือกกันดูเองแล้วกันนะครับยังไงผมหาลิงก์สินค้าทั้งตัวถูกตัวแพงไว้ให้ใต้วิดีโอแล้วกันนะครับเพื่อนๆชอบตัวไหนก็จัดไปได้นะครับแต่ที่แน่ครับการพิสูจน์ของเราในวันนี้ครับเรื่องไก่เบาะเนี่ยเอาไข่มาวางแล้วนั่งทับไม่แตกจริงหรือไม่ผลสรุปก็คือเป็นความจริงครับจริงแท้แน่นอนครับเห็นกันจะจะไม่มีตัดต่อเลยนะครับไข่ก็ไข่จริง ๆ ไม่ใช่ไข่ปลอมด้วยเห็นไหมครับว้าวสุดยอดเลยนะครับ น่านอนจริงๆเลยเนี่ยเฮ้ยเมื่อกี้โดนไข่โดนตูดมาลืม <laughs> อ่ะโอเคครับเหมือนเดิมครับเพื่อนๆเจอเรื่องอะไรอย่างผมมาพิสูจน์แบบนี้อีกคอมเมนต์มาบอกเข้ามาครับเดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้ดูเห็นจะๆอย่างแน่นอนครับช่องผมก็หายไปนานไปทำรูบิกอยู่ไปนานนะครับตอนนี้ผมกลับมาแล้วครับจะเน้นการทำเรื่องการพิสูจน์แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เพื่อนๆขอกันเข้ามาเยอะนะครับอยากให้ผมพิสูจน์เรื่องอะไรบอกมาเดี๋ยวจัดให้ครับ